สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็คือแนะนำเหมือนเดิมค่ะ ชื่อฟีน่านะคะ มาจากปัตตานี เป็นคนปัตตานีนะคะ ไม่ใช่มาจาก เป็นคนจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็คือฟีน่าจะมาแนะนำบอกต่อ ทั้งแนะนำทั้งบอกต่อ ทั้งการขาย แล้วก็ทั้งการันตีมาครบนะคะ อย่างน้อยก็คือในสิ่งที่ฟีน่าได้จับมาขายคือประสบการณ์ก็คือมันมีที่มาที่ไป มันมีที่มาที่ไปนะคะ ก็คือแบบกิน เน้นเรื่องอึดทนนาน แบบน้ำมันอูฐเน้นเรื่องเพิ่มขนาดนะคะ ก็คือจะมาบอกนะคะสำหรับคนที่กำลังติดตามนะคะ ถึงแม้ <laughs> ฟีน่าไม่ได้ซีเรียสนะ ว่าช่องของฟีน่า Official เนี่ยเป็นช่องของ YouTube ฟีน่ายังไม่มีใครไม่ค่อยจะมีคนติดตามกันเยอะ นะคะ ไม่ค่อยซีเรียสค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆฟีน่าก็แต่ก่อนขายทางเพจแล้วก็ขายในเฟซนะคะ โดยส่วนตัวตอนนี้รู้สึกว่าเฟซมัน อยู่ดีๆมันก็บล็อกอะ่ะ เราไม่สามารถขายคำว่าใหญ่ยาวได้อะในหน้าเฟซอะ่ะ มันบล็อกคือ เขาไม่ให้เราตอบลูกค้า ประมาณ 12 วัน แล้วก็รอบที่ 2 ประมาณ 14 วัน คือมันอึดอัดนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเบอร์ของฟีน่าถูกปะ แต่วันนี้ก็อย่างน้อยก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่กำลังติดตามถึงแม้ว่ายอดน้อยก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่า คือมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าอ่านคลิปแล้วก็ทำแบบตลกตลกคุยแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรนะคะ แค่ฟีน่ามาบอกต่อนะคะ จะบอกนะคะ จะบอกให้ทราบว่าฟีน่ามี2ตัวนะคะ แบบกินเน้นเรื่องอึดทนนาน แบบน้ำมันอูฐอะเน้นเรื่องเพิ่มขนาดเป็นหลักนะคะ อยากให้เข้าใจตรงนี้จะอธิบายก่อนเลยว่าเอาจริงๆอะ ตัวยามันหมดขายหมด แล้วก็สั่งแล้วก็วันนี้เพิ่งจะมาส่งนะคะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะคะ อย่างน้อยก็ลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ 4 ของเดือน 5 นะคะ จะบอกว่าถ้ามีใครสั่งตัวยากินนะคะ ต้องรอก่อนสักประมาณ 2-3 วัน 2 วันอะส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงก็คือพรุ่งนี้ฟีน่าได้รับสินค้าแต่ไม่รู้ถ้าได้รับช่วงตอนเย็นอะมันก็จำเป็นต้องไปส่งวันที่ 6 นะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ผลิตมาไม่ได้มาผลิตเองมาแต่งเองนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกัน อย่างน้อยคำว่าตัวแทนจำหน่ายของฟีน่าฟีน่าคือตัวแทนจำหน่ายจริงๆ แล้วก็ คือสินค้าเรามีอย.ฟีน่าจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือไม่แปลกนะคะ ที่ทุกคนกลัวว่าในเรื่องอย.ในเรื่องโน่นนี่นั่นนะ แต่ มันก็จริงอะขนาด อาหารเสริมยี่ห้อดังๆเขาก็ยังโดนจับโดนอะไรโน่นโดนมากมายอะแต่จะบอกว่าสินค้าที่ฟีน่าขายนะคะ เป็นอาหารเสริมของผู้ชายยี่ห้อชูปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงนะคะอย.แท้และก็ยืนหนึ่งในประเทศไทยจริงๆนะคะเป็นยี่ห้อชูนะคะ กับคำโฆษณาว่ากิน1เม็ดก่อนมีกิจกรรม15นาทีมันเห็นผลจริงไหม โดยส่วนตัวฟีน่าคือเรามั่นใจอ่ะเพราะว่าสามีก็กิน แล้วถ้าถามว่าทำไมสามีกินแน่นอนค่ะฟีน่ายอมรับนะคะว่าสามีเป็นคนที่แบบว่า สุขภาพดีนะไม่สูบบุหรี่ไม่ทุกอย่างไม่เล่นของแบบว่าแปลกๆคือ กินข้าวอย่างเดียวอ่ะก็คือ ฟีน่าคิดว่าเขาอ่ะน่าจะสุขภาพดีแต่ในทางกลับกันก็คือเขาเสร็จเร็วอันนี้เอาจริงๆอ่ะฟีน่าก็จะแจ้งให้ทุกคนได้ฟังและเข้าใจถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาดูเป็นคนอิสลามด้วยกันเป็นคนปัตตานีหรือว่าแล้วแต่เลยเป็นใครก็ตามนะคะจะบอกว่า อย่างน้อยในเรื่องนี้คือมันสามารถเป็นกันได้ทุกคน ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่โกหกตัวเองแล้วคุณอึดทนนานจริงก็ ผ่านค่ะแต่ส่วนมากหลายคนจากคนรวยหรือว่าคนจนคนหล่อ ก็เสร็จเร็วทุกคนอ่ะเกือบทุกคนนะคะอันนี้ฟีน่าก็ไม่ได้แช่งแต่เราไม่สามารถหนีความจริงได้ คือฟีน่าไม่รู้เพราะว่าพูดง่ายๆเลยเรามีเจ้าของเราใช้กับเจ้าของเรานะคะแต่กับลูกค้านะคะ คุณมาบอกเราไม่เป็นไรผมอึดทนนานอยู่แล้วแล้วแต่นะคะ แล้วแต่คือฟีน่าเราไม่สามารถบังคับกันได้ในสิ่งที่แบบนี้แต่ถ้าคุณมีปัญหาในแบบนี้จริงๆนะคะอยากให้คุณแก้ให้ถูกจุดนะ ว่าไม่อึดอ่ะ เสร็จเร็วอ่ะคือด้วยความที่ผู้หญิงคำว่ากิ๊ก และก็แฟนอ่ะ ใช้แค่ชั่วคราวมันต่างกันมากกับคำว่าตำแหน่งเมียนะตำแหน่งเมียตำแหน่งภรรยานะมันคือใช้ตลอดชีวิตอะอย่างน้อยชีวิตคู่นะคะควรแบบว่าดูแลกันและกันนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราและอีกอย่างในเรื่องแบบว่าแบบนี้ด้วย มีหลายคนนะที่เลิกกันอยากมีกิ๊กอะไรประมาณนี้ก็ จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะอะไรที่ฟีน่าควรพูดก็ฟีน่าก็จะพูด อะไรที่ไม่ควรพูดฟีน่าก็ไม่อยากโกหกไม่อยากสร้างภาพด้วยซ้ำนะคะอย่างน้อยฟีน่าก็บอกไปว่าสามีเราเป็นประเภทแบบนี้ก็คือเสร็จเร็วนะคะก็เลยได้ ให้เขากินก็คือตอบโจทย์มากนะคะ ถ้าถามว่าอายไหมคือไม่อายนะแต่เราคือให้อยากให้คิดง่ายๆเลยก็คือเขาได้กินเราก็โอเคนะคะอย่างน้อยมันไม่มีผลข้างเคียงมันไม่ได้อันตราย คือมันเห็นผลน่ะในส่วนตัวฟีน่านะแน่นอนค่ะฟีน่าจะขายฟีน่าแต่ในความขายของฟีน่าฟีน่าอยากบอกต่อว่ามันมีที่มาที่ไปเหตุผลมันเป็นเพราะอะไร บ้าตายไง นะคะ คือมีแฟนจริงๆ <laughs> นี่นะคะ ไม่โชว์ตัวนะคะ ก็คืออยากบอกว่ามีคู่จริงๆ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตอบเคลียร์ประเด็นนะคะ ก็คือ ยากินนะคะ เน้นเรื่องอึดทนนานเห็นผลตั้งแต่1เม็ดแรกที่ได้ทานนะคะ คือกิน1เม็ดก่อนมีกิจกรรม15นาทีพอต่อมามันจะตื่นมันแค่สะกิดอะบางคนเรียกง่ายๆเลย ก็คือแค่สะกิด คือแบบว่า ผู้หญิงอยากได้ตอนไหนก็ คุณเมียอยากได้ตอนไหนก็จัดไปค่ะ ก็คือเอาจริงๆเราไม่ใช่ลามกนะคะ ไม่ใช่ว่าเราขายในเชิงแบบว่าโอ๊ยเกินความเป็นจริงนะคะ อย่างน้อยก็ฟีน่าก็ยังเป็นคนนี้ไม่ใช่ว่าเราพูดแรงๆเราพูดเกินไป สัปดาห์หน้าเราไม่ขายเราหายเราตายและอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เลย เพราะว่าสินค้าตัวนี้เราขายมา2ปีกว่านะคะ แล้วก็ทุกคนในประเทศไทยอ่ะที่ได้ขายยี่ห้อชู คือ ยืนหนึ่งอ่ะ เข้าใจปะลูกค้าไม่หนีเพราะว่าอะไร ถ้าถามว่าต้องกินต่อเนื่องหรอ แน่นอนค่ะ เพราะว่าให้คิดง่ายๆเลย ตัวยาจะยี่ห้ออะไร จะราคาแพงหรือว่าอะไรยังไงก็ สมมุติว่าราคา สินค้านะคะ ราคา 1,000 หรือว่า 10,000 อันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่า1กล่องมันมี10แคปซูลยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่ายามันไม่ได้ลงมาจากพร ไม่ได้ลงมาจากสวรรค์ กิน1กล่องมันมี10แคปซูล กินไป หมด10แคปซูล จะทำให้อึดทนนานนานนะคะ เพิ่มอยู่กับเราแบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องกินต่อ ยืดเวลาออกไปสักประมาณ40ปีโอ้แม่เจ้ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ความจริงเราก็อย่าไปตอแหลกันนะคะ อย่าไปโกหกกันนะคะ แต่ในกรณีคำว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำต้องกินต่อเนื่องคำว่าต่อเนื่องหมายถึงอะไรก็คือกิน ถ้าอยากให้บำรุงสุขภาพนะคะ แนะนำว่าให้กิน1สัปดาห์ 2-3 เม็ดก็พอ2เม็ดก็ได้ เพราะว่าจะได้บำรุงร่างกาย เพราะว่าตัวยามันจะได้บำรุงเลือดบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้เราอึดทนนานให้เราดีให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมีกิจกรรมก็แนะนำว่าให้ดื่มให้กิน1แคปซูลนะคะ ก่อนมีกิจกรรม15นาทีนะคะ ดื่มน้ำตามให้มากๆ ถ้าอยากให้ดีขึ้น ถ้าอยากให้เห็นผลเร็วนะคะ แนะนำว่าให้กินตอนท้องว่างจะดีกว่านะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆ แค่นั้นพอจะ10ลิตรก็แล้วแต่นะ นะคะ แล้วก็เข้าประเด็นค่ะ เพราะว่าที่ขายที่อธิบายยากินอ่ะ เพราะว่า ตัวยาหมดมือ แต่มัน มีกล่องที่เราจะไปส่งอ่ะเยอะมาก มันจบที่คนเมื่อกี้คนที่โทรมาลูกค้าโทรมานะคะ เข้าเรื่องของน้ำมันอูฐนะคะ น้ำมันอูฐส่วนมากหลายคนเขาติดตาม หลายคนเขารู้จักเพราะว่าเพื่อนใช้แล้วก็บอกต่อเพราะบอกต่อตรงบอกต่อเพราะอะไร เพราะฟีน่าบอกว่าคุณพี่คะอย่างน้อย1สัปดาห์มีการเปลี่ยนแปลงนะมันอวบขึ้นนะอะไรประมาณนี้เอาจริงๆเราไม่ได้ว่าขายในความแบบว่าลามก บัตรสีบัตรเถลิงนะคะแต่อย่างน้อยก็คือเหมือนเดิมค่ะแฟนเราใช้แล้วมันเห็นผลจริงในส่วนฟีน่านะฟีน่าจะไม่ขายด้วยความเอาคำว่าโกหกมาแทรกซ้อนนะคะ อะไรที่เห็นช้าเราก็บอกว่าช้าแต่มันเห็นผลอะไรประมาณนี้แต่นี่มันไม่ใช่น้ำมันอูฐอ่ะมันเห็นผลเร็วนวดทุกวันวันละ 1-2 เวลาหมายถึงว่าเช้าและก็ก่อนนอนนะคะกดน้ำมันออกแค่ เอาขวดเปล่า จะสาธิตให้ดู ต้องขอโทษนะคะอะไรที่ฟีน่าทำแสดงก็เกินไปก็ขอโทษล่วงหน้านะคะ1ขวดนะคะมันจะเป็นแบบนี้ขวดน้ำมันอูฐนะแล้วก็หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ หงายนะบางคนโทรถามว่าน้องทำไมอ่ะแรกๆอ่ะ2วันแรกอ่ะกดแบบนี้มันออก แล้วพอวันที่2วันที่3วันที่4กดไม่ออกก็คือคุณลูกค้าขา หงายนะคะนอนเพราะว่ามันไม่ได้มีหลอด มันไม่ได้มีหลอดนะคะมันก็คือเนี่ยต้องหงายนะคะ กดนะคะวิธีใช้ก็คือเช้าและก็ก่อนนอนนะคะหลังอาบน้ำเรียกง่ายๆเลยก็คือหลังอาบน้ำไม่ใช่ว่านวดเสร็จไปอาบน้ำมันเปลืองคือความ ขนาดแม่ค้ารู้สึกว่าเปลืองอ่ะเพราะว่า ประสบการณ์ขั้นตอนหรือว่าอะไรยังไงสามีเป็นคนแนะนำว่ามันจะเป็นแบบนี้นะบอกลูกค้าให้มันเป็นแบบนี้นะและก็เนี่ย จนที่แบบว่าลูกค้าสั่งซื้อเราบอกแล้วก็ใช้เห็นผลอ่ะ สาธิตนะคะก็คือเปิดฝาปุ๊บ1 2 3กดแค่ 2-3 ครั้งพออย่าไปกด10 ครั้งมันเปลืองค่ะมันเปลืองมากมันเปลืองนะคะกดแค่ 2-3 ครั้งอ่ะแล้วก็ นวดนะคะนวดยังไงอ่ะยกตัวอย่างอ่ะยังไงเอ่ย กลัวว่าจะดูภาพจะดูไม่ดีนะคะต้องขอโทษล่วงหน้านะ นวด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 แล้วก็นวดแบบดึงๆนะคะยืนนวดนะยืนนวดนะคะทุกคนไม่ใช่นั่งนวดนะคะยืนนวดนะคะ ยืนนวดนะคะย้ำนะคะยืนนวดนะคะ นวดต้องดูเวลานะนวดประมาณ15นาทีหรือ20นาทียิ่งเห็นผลเร็วค่ะ นะคะนวดให้ได้นานมากกว่า15นาทีหรือ20นาทีนวดเสร็จไม่จำเป็นต้องล้างออกนะคะปล่อยให้อยู่แบบนั้นเลยนะคะปล่อยให้อยู่แห้งแบบนั้นเลยไม่จำเป็นต้องล้างออกแล้วถ้าถามว่าในกรณีคำว่าไม่ต้องล้างออกแล้วอยากมีกลิ่นอะตอนกลางคืนอยากมีกลิ่นนะคะเอิญว่าเกิดอารมณ์อยากมีกลิ่นเนาะ ก็จะบอกว่าถ้าด่วนๆก็คือหลังนวดเสร็จรอก่อนใจเย็นๆนะคะสักประมาณ20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงอะว่าไปหลัง15นาที20นาทีก็แล้วแต่นะ แล้วถ้าถามว่าในกรณีไม่ล้างออกแล้วมันจะมีผลข้างเคียงต่อผู้หญิงไหม พอเวลานอนกันนะคะมันไม่มีผลค่ะ อย่างที่บอกไปถ้ามันอันตรายคือเราคนนี้ฟีน่าคนนี้คือไปก่อนคือจะมีผลอะไรตามมาแล้วแหละนะเพราะว่าเราอะขายมา1ปีกว่าแล้วนะคะ โอเคนะคะนวดเสร็จไม่จำเป็นต้องล้างออกนะเริ่มเห็นผลตั้งแต่5กับ7วันแรกอยากให้ลูกค้าไม่รู้อะอย่างน้อยอยากโกหกตัวเองแล้วก็นวดนะคะที่จริงมันไม่ได้ยาก ซื้อไปแล้วให้มีเวลานะคะอยากรู้ว่ามันเห็นผลจริงตามที่ฟีน่าบอกไหมก็ซื้อไปแล้วก็นวดตามที่บอกมันไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้ยากเลยแฟนบอก เราเห็น <laughs> มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมันสามารถอวบขึ้นสังเกตได้มันอวบขึ้นมันใหญ่ขึ้นมันขยายขึ้นแล้วก็มันเพิ่มขนาดความยาวมาเรื่อยๆนิดนึงนะคะ โอเคนะคะน้ำมันอูฐนะคะมี2ขนาดนะคะขวดเล็กปริมาณ10อ่ะ โอเคขวดเล็กปริมาณ10มิลขวดใหญ่ปริมาณ30มิลขวดเล็กสามารถใช้ได้10ถึง13ครั้งก็ประมาณ15อ่ะเรียกง่ายๆก็คือ10วันประมาณ10วันนะตัวนี้30มิลก็1เดือนกว่าตัวนี้เยอะมากมันจนถึงด้านบนอ่ะ ขวดเล็กก็ประมาณนี้นะขวดเล็กปริมาณ10วันขวดใหญ่ปริมาณ1เดือนกว่าขวดเล็กก็เห็นผลไม่ใช่ว่าซื้อขวดเล็กอยากให้ได้ผลเหมือนกับขวดใหญ่ซึ่งขวดใหญ่มันสามารถเพิ่มขนาดได้ 2-3 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ มันเพิ่มให้อ้วนขึ้นเรียกง่ายๆแต่ตัวนี้ล่ะมันเห็นผลยังไงก็คือมันอวบขึ้นนะคะมันตึงๆแล้วก็มันเริ่มเพิ่มขนาดเกือบ1นิ้วเพิ่มความยาวนะคะอยากให้เข้าใจนะคะอย่างน้อยสิ่งที่ฟีน่าบอกไปฟีน่าไม่ได้ขายด้วยความโกหกถ้าฟีน่าโกหกจริงลูกค้าก็คงไม่บอกต่อนะคะเนี่ยวอนมากวอนให้ลูกค้าบอกต่อโอเคเพื่อนพี่อ่ะเพื่อนพี่มีเยอะเพื่อนพี่เดี๋ยวพี่บอกคิดดูวันหนึ่งอ่ะเราต้องรับสายกี่คนอ่ะอันเนี้ยทำไมถึงอัดเสียงอัดคลิปได้นานเพราะว่าเราปิดเขาเรียกว่าอะไรตั้งโหมดอะไรตั้งโหมดเครื่องบิน <laughs> ไม่ให้ลูกค้าโทรมาไม่งั้นแต่ก่อนเคยทำคลิป แบบว่า เรียวๆนะคะ ลูกค้าโทรมาพอเวลาโทรมาเราอัดคลิปไป10นาทีกว่าอะไรแบบเนี้ย คือพอลูกค้าโทรมามันตัดอะ แล้วสิ่งที่เราโฆษณาสิ่งที่เราอธิบายมันยังไม่จบก็เลยต้องเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ไปครึ่งทางอะลูกค้าก็โทรมานะคะ จะแจ้งราคาให้ทราบนะคะ น้ำมันอูฐมี2ขนาดนะคะขวดเล็กปริมาณ10ขวดเล็กราคา350บาทนะคะขวดใหญ่ราคา850บาทนะคะบอกเลยคุ้มมากนะคะอย่างน้อยอยากให้แนะนำอยากแนะนำจริงๆสินค้าเห็นผลไม่มีผลข้างเคียงใครที่มีโรคประจำตัวหัวใจความดันเบาหวานก็สามารถใช้ได้โดยวิธีการนวดเท่านั้นนะคะมันไม่ยากเลยเช้าก่อนนอนนะคะนวดประมาณ15นาทียืนนวดเสร็จไม่จำเป็นต้องล้างออกจบนะคะง่ายๆอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเห็นผลช้าเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าฟังให้ลูกค้าทราบให้ลูกค้ายอมรับให้ลูกค้าเข้าใจแต่เนี้ยมันเห็นผลในส่วนตัวของฟีน่า ถ้าถามว่ามันถาวรไหมคือลูกค้าถ้าอยากให้ถาวรต้องนวดต่อเนื่องอ่ะ 2อะไรอ่ะ3-4 ขวดอ่ะ แล้วถ้าถามว่า 3-4 ขวดอันนี้1 เดือน1 เดือน1 เดือนนะแต่จะบอกว่าอันเนี้ย1 เดือนอันเนี้ยใช้วันเว้นวันพอขวดที่2แนะนำว่าให้ใช้วันที่1แล้วก็ไปข้ามวันที่4เหมือนว่า1 สัปดาห์นวด 2-3 ครั้งเข้าใจไหมคะ แล้วก็ขวดที่3ลงทุนนิดนึงค่ะขวดที่3เนี่ยเป็นขวดสุดขวดที่4เป็นขวดสุดท้ายเนี่ยก็คือ นวดนานๆครั้ง1 สัปดาห์2 ครั้ง หรือ1 ครั้ง เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ถาวรหรอ อะไรที่ฟีน่าบอกไปนะคะก็คือเราจะไม่พูดในเรื่องโกหกกันเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวังแล้วมาผิดหวังมาเสียใจกับฟีน่าที่หลังนะคะเราก็แจ้งให้ทราบเนิ่นๆเลยก็คือน้ำมันอูฐมันเห็นผลจริงและถ้าถามว่าในกรณีมันทำไมมันไม่ถาวรยกตัวอย่างนะคะฟีน่าจะตั้งคำถามว่าทำไมคนที่เล่นกล้าม ทำไมคุณไม่สามารถหยุดในการเล่นกล้ามได้เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาหลงป่านะคะวันหนึ่งเขาไม่ได้เล่นกล้าม ภายในระยะเวลา1 เดือนถ้าถามว่ากล้ามที่เขาสร้างมาซิกแพคอะไรกล้ามแขนใหญ่เบ้อเร่อนะคะ มันจะเหมือนเดิมไหมแน่นอนค่ะมันไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องเล่นตลอดเวลาในการที่เขาเล่นตลอดเวลาในสิ่งที่เขาพอใจคือมันไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวัน ให้คิดเองง่ายๆแบบนี้ก็คือเขาควรที่จะเข้ายิมนะคะควรที่จะไปเล่นนะคะ ยกกล้ามเรียกง่ายๆก็คือยกกล้ามอะไรแบบนี้1 สัปดาห์ 2-3 ครั้งเพื่ออะไรเพราะว่าจะได้ยืดกล้ามเนื้อให้มันคงที่ตลอดน้ำมันอูฐมันก็เหมือนกันในเรื่องอวัยวะเพศซึ่งฟีน่าเป็นผู้หญิงฟีน่าไม่อยากโกหกในด้านแบบนี้และถ้าถามว่าแฟนของฟีน่ามันถาวรไหมคือมันถาวรนะแต่จนถึงทุกวันนี้ต้องบอกในความเป็นจริงนะใครจะด่าแล้วแต่เลยเราไม่ฟังนะเพราะว่าเราไม่ได้ขายยาบ้าเราไม่ได้ขายสิ่งที่ผิดกฎหมายเราแค่บอกต่อแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะก็คือ เขาจะดีที่ว่าเขาจะนวด สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรอ่ะคือฟีน่าอยากบอกตรงไปตรงมาดีกว่าที่ให้ลูกค้างงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เอาจริงๆอ่ะที่จริงอ่ะฟีน่าก็เป็นคนอิสลามอะไรที่ไม่ควรก็อะไรประมาณนี้แต่ฟีน่ารู้สึกว่าในสิ่งที่ฟีน่าได้พูดไปก็ไม่ได้เหยียดหยามไม่ได้เกินไปไม่ได้เกินไปอ่ะแค่อยากบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่าน้ำมันอูฐมันเห็นผลจริงมันเริ่มเห็นผลตั้งแต่1 สัปดาห์แรกนะคะและน้ำมันอูฐราคาก็คือ3ขวดเล็ก350 บาทขวดใหญ่850 บาทใครที่สนใจนะคะอยากแก้ปัญหาให้ถูกจุดอยากอึดทนนานแนะนำเป็นแบบกินนะคะแบบกิน1กล่องมันมี10แคปซูลนะคะสามารถทานได้10ครั้ง1กล่องมันมี10แคปซูลนะคะตกเม็ดละ40บาทราคา1กล่อง400บาทเอาจริงๆอ่ะตกเม็ดละ40บาทอ่ะกินวันนี้มันสามารถทนได้ 2-3 วันน่ะ เข้าใจไหมคะเพราะว่ามันเห็นผลแรกมันเห็นผลเลยนะคะมันไม่ได้แพงนะคะ มันไม่ได้แพงเลยถ้าเทียบกับคำว่ามันทำให้อึดทนนานนานกว่าเดิม แฟนเราก็ไม่โกรธนะคะ ก็ มีความสุขทั้งคู่อ่ะเอาจริงๆเพราะว่าเรื่องแบบนี้สามีภรรยาใครๆก็ จะบอกให้ฟังนะคะ ใครๆก็ล้วนมีปัญหาใน เป็นของตัวเองอ่ะอยู่ที่คุณยอมรับหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ถ้าคุณแก้ให้ถูกจุด คนที่มีความสุขก็คือ แฟนนะคะ เมียนะคะ เป็นภรรยาเนาะ อย่างน้อยสิ่งที่ฟีน่ามาบอกต่อ อย่างน้อยสิ่งที่ฟีน่าขายก็คือมันมีอย.ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็คือ1กล่องยากินให้อึดทนนาน1กล่องราคา1กล่องราคา400 บาท2กล่องราคา750 บาท3กล่องนะคะ ราคา 1,100 บาท ราคาที่แจ้งไปนะคะก็คือส่งฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางมีค่าบริการ50 บาท และก็จะแจ้งให้ทราบว่าน้ำมันอูฐขวดเล็กราคา1ขวดนะคะ1ขวดราคา350 บาท2ขวดราคา650 บาท3ขวดราคา950 บาท ยิ่งซื้อยิ่งลดอีกยิ่งลดอีกก็คือหมายถึงว่าถ้าใครมีเพื่อนที่สนใจอยู่แล้ว แนะนำว่าให้สั่งทีเดียวนะคะ แล้วก็จะได้มีส่วนลดแล้วก็ประหยัดด้วยนะ โอเคนะคะ1ขวดราคา350 2ขวดราคา650 3ขวดราคา950 บาท พร้อมโอนส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะแจ้งตัวนี้อีกทีนึงก็คือน้ำมันอูฐนะคะ ขวดใหญ่นะคะ1ขวดราคา850 2ขวดราคา 1,650 นะคะ3ขวดราคา 2,550 เดี๋ยวฟีน่าถ้าใครที่สั่งซื้อ3ขวดนะคะแบ่งใช้กับเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวสั่งซื้อ3ขวดทีเดียวนะคะฟีน่าจะมีตัวแถมนะคะ เป็นยากินเนาะ อยากให้ลองกันไปนะ ก็คือบอกเลย แล้วก็ง่ายๆเลยก็คือเหมือนเดิมค่ะฟีน่าชอบยกตัวอย่าง หลายคนเขารู้จักฟีน่าว่านิสัยยังไงก็คือ เนี่ยเป็นผู้หญิงต้องดูแลยังไง ในเรื่องความหอมก็เหมือนกัน ในเรื่องยากินให้ฟิตก็เหมือนกัน แต่จะถามว่าถ้าถาวรคำว่าถาวรแล้วคุณจะประหยัดงบนะคะ มาฟังตัวนี้ คิดดู ดูสิฟีน่าชอบตัวนี้ มันหอมมาก มันเป็นโลชั่นที่แบบว่ายั่วเสน่ห์มากๆนะคะ ก็คือ1หลอดอะราคา390 บาท ถ้าถามว่าแพงไหม บางคนเขาไม่เคยใช้เขาคิดว่าแพง แต่ในส่วนของฟีน่าใช้ไปแล้วมันหอมมากนะคะ มันติดทนนานทั้งวันอะแฟนเรา สามีเราก็ชอบน่ะ มัน ขวดม่วงนี่มัน จะบอกว่ามันหอมมาก จะบอกนะ ยกตัวอย่างก็คือ ฟีน่าซื้อ1หลอด แล้วมันหอมติดใจก็เลยเชื่อใจเขา นะคะ ซื้อแบบเยอะๆ5หลอดอะ แล้วถ้าถามว่า ตัวนี้ฟีน่าใช้หมดไป ถ้าใช้อย่างประหยัดก็คือ มันเกือบปีอะเข้าใจปะ แล้วถ้าหมด ต้องมันถาวรไหมเป็นคำถามที่ มันน่าใช้ สมองนิดนึงเนาะก็คือ มันหอมจริงนะคะเราใช้เยอะแค่ไหน ลงทุนเยอะแค่ไหนนะคะแต่ในเรื่องการเห็นผลมันหอมมันดีมันติดทนนานมันเห็นผลมันดีจริงเรายอมรับ ในเมื่อมันหมดแล้วนะคะหมดวันนี้หมดไม่มีอะไรใช้ แล้วพรุ่งนี้ล่ะถ้าถามว่ามันจะหอมไหมมันก็ กลายเป็นรักแร้เปียกเหมือนเดิมอ่ะมันก็คือ มันต้องลงทุนมันก็เลยต้องมีการสั่งต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ก็เหมือนกัน แต่ในความเรื่อยๆฟีน่าจะบอกว่าถ้าพอใจในขนาดแล้วนะคะก็คือนวดวันเว้นวันนะคะ1สัปดาห์ก็ค่อย1ครั้ง2ครั้งเอาไว้บำรุงเนี่ยทำไมลูกค้าฟีน่าไม่ได้หนีเพราะว่าฟีน่าจะเป็นคนแนะนำแบบนี้นะคะ โอเคนะคะใครที่สนใจก็สอบถามได้นะคะ สอบถามได้ที่เบอร์สั่งซื้อเลยนะคะคือฟีน่าจะแจ้งให้ทราบในเรื่องเพราะว่าตอนนี้ มันคือการที่ขายดีเราไม่คาดหวังว่ามันจะขายดีขนาดนี้นะคะ จะแจ้งให้ทราบว่า สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางราคาที่แจ้งไปก็คือพร้อมโอนส่งฟรีแนะนำคำว่าพร้อมโอนใครที่ขอเลขบัญชีก็คือใครที่สั่งซื้อนะคะให้ที่อยู่มาแล้วก็อยากโอนแนะนำว่าอยากให้มีเวลานะคะโอนภายในไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงเพราะว่าฟีน่าจะได้จัดส่งเลยนะคะใครที่สั่งหลัง3 15 นาฬิกาอะไรประมาณนี้ก็คือส่งวันพรุ่งนี้ก็คือวันถัดไปนะคะ แล้วก็ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางอยากให้ลูกค้าเข้าใจในหน้าที่นี้ด้วยสั่งซื้อปุ๊บฟีน่าจะแจ้งกับทุกคนว่ากรุณารอรับสายเบอร์แปลกๆจากพนักงานไปรษณีย์ที่จะไปส่งของด้วยนะบางคนสั่งไป พอ หลายวันอะคือพนักงานลงเครื่องว่าลูกค้าไม่ได้รับสายคือเราเป็นแม่ค้าเราก็เสียใจเราไปเช็คเบอร์ของคุณอีกทีก็คือคุณก็โทรมาสั่งเราโดยการที่แบบว่าเราไม่ได้บังคับให้คุณซื้อนะแล้วก็ชื่อที่อยู่ทั้งหมดคุณก็เป็นคนให้ยินยอมนะคะอยากให้ลูกค้าเข้าใจในหน้าที่นี้ด้วยสั่งซื้อปุ๊บรอรับสายจากพนักงานไปรษณีย์ให้มีความรับผิดชอบด้วยนะคะอย่างน้อยก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะไม่สน อยากได้ก็สั่งนะคะก็คือ จะบอกว่า ใครที่อยากให้คิดดีๆก่อนที่จะทักมาหาฟีน่าก่อนที่จะโทรมาหาฟีน่าเพราะว่าอะไรฟีน่าไม่ใช่ว่าเป็นคนหยิ่งไม่ใช่ว่าเป็นคนดุด้วยซ้ำอ่ะแต่ กรณีในแต่ละคนโทรมาคุยแบบคุยนานนานคุยนานแสนนานอ่ะเอาจริงๆฟีน่าก็ยินดีที่จะคุยแต่ยินดีที่จะคุยนะคะแต่ในกรณีที่ฟีน่ากำลังคุยกับคุณคนนึงนะคะแล้วจะบอกว่ามีคนโทรมา2เบอร์เราก็พลาดลูกค้าตรงนั้นนะคะอยากให้คิดแล้วฟังดีๆนะคะวิธีใช้ฟีน่าก็แจ้งแล้วให้ทราบราคาก็แจ้งให้แล้วนะคะถ้าสนใจก็โทรมาสั่งได้นะฟีน่าขอคนที่แบบว่าเข้าใจง่ายละกันนะคะเพราะว่า บอกเลยส่วนตัวทุกอย่างมันเห็นผลไหมเอาจริงๆฟีน่ามีแฟนเป็นตัวประกันนะคะ มันใช้เขาใช้แล้วเห็นผลเราก็ดีใจแล้วก็เราคิดว่าเรากล้าขายนะคะโอเคแค่นี้เนาะใครที่สนใจนะคะสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์ 098-059-1323 ย้ำนะคะ 098-059-1323 นะคะหรือ อยากได้เลขที่บัญชีนะคะก็ทักมาในไลน์หรือว่าโทรกันมาได้นะเดี๋ยวฟีน่าส่งเลขที่บัญชีไปกรุณานะคะใครที่ทักมาในไลน์อยากให้มีความรับผิดชอบในเรื่องที่แบบว่าฟีน่าถามคุณถามถามถามนะคะพอฟีน่าตอบไปคุณเงียบนะคะคือ บางทีเราเอื้ออะไรประมาณนี้แต่เราไม่ได้บังคับนะแต่ในแต่ละคนคำพูดก็อยากเหมือนว่าเราค้างคาใจนะคะ อะไรอีกอ่ะ อะไรอีกอ่ะ อะไรอีกอ่ะโอเคเดี๋ยวฟีน่าแจ้งในเพราะจะแจ้งว่าใครที่สนใจอยากติดต่อทางแชทนะคะก็สามารถเพิ่ม ไลน์เป็นเบอร์ของฟีน่าได้เลยก็คือเพิ่มเบอร์ 098-059-1323 นะคะโอเค จะยกตัวอย่างนะคะคนนี้ น้ำมันอูฐ1ขวดใหญ่ เก็บเงินปลายทาง900 บาทนะคะลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มันมีหลายคนอะแค่ยกตัวอย่างสองเจ้านี้ คนนี้ก็คือเอาสั่งนะคะไม่ใช่ที่จริงอะน้ำมันอูฐ1ขวดใหญ่850กับ ยากินให้อึดทนนาน400 บาทก็จะกลายเป็น 1,250 บาทแต่ในกรณีเก็บเงินไปทางมีค่าบริการนะคะ50 บาทก็จะกลายเป็น 1,300 บาทนะคะโอเคอย่างน้อยราคาฟีน่าได้แจ้งกับลูกค้าทุกคนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะใครที่เป็นห่วงว่าจะแตกจะอะไรนู่นนี่นั่นนะ ก็คือใครที่สั่งซื้อ1กล่องนะคะฟีน่าจะแพ็คแบบนี้เลย ไม่ใช่1ขวดนะคะ1ขวด1ขวดใหญ่ถ้า2ขวดใหญ่ก็คือจะเพราะว่าฟีน่าจะใส่กันกระแทก แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ปิดฝาปิดกล่อง นะคะโอเคนะคะใครที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรมานะอะไรประมาณนี้โทรมาได้แต่ จะให้เข้าใจบางคนโทรมาด้วยความที่แบบว่าไม่เข้าใจนิดนึงไม่เข้าใจสักนิดเลยนะคะเกรงใจคนอื่นที่จะโทรมาสั่งซื้อกันมั่งเนาะโอเคนะคะใครที่สนใจก็สอบถามได้นะคะ 098-059-1323 โอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะฝากไว้ด้วยนะคะแป๊บนึง ฝากไว้ด้วยนะคะน้ำมันอูฐเพิ่มขนาดของผู้ชายนะคะเริ่มเห็นผลตั้งแต่1สัปดาห์แรกการันตีได้ค่ะการันตีได้ค่ะโอเคแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ